ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dehoot Valleys นะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ สำหรับเกม Dehoot Valleys นะครับ เกมที่จะให้ผู้เล่นได้กลายเป็นเจ้าของเมือง ภายในตัวเกมนะครับ ผู้เล่นต้องทำการสร้างเมือง และยกระดับเมืองของผู้เล่นนะครับ ให้มีเลเวลสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ในเมืองของผู้เล่นนะครับ ก็จะมีอาคารต่างๆ มากมายเลยนะครับ เช่นอาคารพาณิชย์ คอนโด ศูนย์บริการ และก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ให้เพื่อนได้เลือกจัดการนั่นเองนะครับ สามารถบริหารจัดการได้อย่างอิสระเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับรันอยู่บน Wax Chain นะครับ ซึ่งหน้าเว็บไซต์ของตัวเกมนะครับ มีฟีเจอร์ในอนาคตด้วยนะครับ หรือว่าระบบในอนาคตนั่นเองนะครับ โดยผู้เล่นนะครับจะสามารถนำตัวละครนะครับไปเดินโลดแล่นภายในเมืองของตัวเกมได้นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับก็จะมาในอนาคตนะครับ แต่ตัวเกมนะครับจะอยู่ถึงหรือไม่นะครับก็ต้องติดตามชมกันไปนะครับสำหรับในการเริ่มเล่นเกมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือผู้เล่นต้องพยายามรวบรวมวัสดุ และทรัพยากรนะครับที่ใช้ในการสร้างเมือง โดยผู้เล่นนะครับสามารถรวบรวมได้จากการเปิดกล่องนะครับ ซึ่งกล่องนี้นะครับทางตัวเกมก็จะนำมาขายนั่นเองนะครับ โดยภายในกล่องนะครับก็จะมีทั้งวัสดุและก็ทรัพยากรต่างๆนะครับที่ใช้ในการสร้างเมืองหรือสร้างอาคารนั่นเองนะครับ ผู้เล่นต้องพยายามเปิดหาวัสดุและทรัพยากรนะครับให้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับสำหรับการสร้างเมืองและก็สร้างอาคารนะครับ และถ้าหากนะครับผู้เล่นต้องการอัปเกรดอาคารหรืออัปเกรดบ้านเมืองของผู้เล่นนะครับ ก็ต้องเผื่อทรัพยากรไว้ในส่วนนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากผู้เล่นนะครับซื้อกล่องไม่ทันนะครับ ผู้เล่นสามารถซื้อ nft ต่างๆของตัวเกมได้ใน Atomic Hub นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นนะครับรวบรวมวัสดุและก็ทรัพยากรต่างๆ เพียงพอต่อการสร้างอาคารแล้วใช่ไหมครับ หรือเพียงพอต่อการอัปเกรดนะครับ ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะสร้างอาคารอะไรนะครับ หรือว่าสร้างเมืองของผู้เล่นเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ โดยภายในตัวเกมจะมี nft หลากหลายให้ผู้เล่นได้เลือกสร้างนะครับ เช่น บ้านเรือน อาคาร ร้านค้า ศูนย์บริการ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ยิ่งเมืองของผู้เล่นมีปริมาณอาคารหรือสถานที่ต่างๆ มากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งสามารถเพิ่มปริมาณประชากรที่อาศัยในเมืองได้นะครับ ผู้เล่นนะครับต้องวางแผนให้ดีนะครับในการสร้างเมืองหรือขยายเมืองหรือพัฒนาเมืองนะครับให้สามารถรองรับประชากรได้สูงสุดนะครับสำหรับวิธีการรับรางวัลของตัวเกมนะครับจะได้รับจากปริมาณประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองของผู้เล่นนั่นเองนะครับและการท่องเที่ยวต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ภายในเมืองนั่นเองสำหรับทรัพยากรต่างๆ ภายในตัวเกมนะครับก็จะมาในรูปแบบของวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนั่นเองครับมี สาม ระดับด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Common Uncommon และก็ Rare นะครับยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับทรัพยากรก็พวกหิน ไม้ ปูน อลูมิเนียม ทองแดง เหล็ก และก็น้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับคือวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปนั่นเองนะครับ และในการสร้างอาคารนะครับที่มีระดับสูง หรืออัปเกรดอาคารนะครับผู้เล่นต้องใช้ทรัพยากรที่หายากขึ้นมาอีกนะครับโดยการนำทรัพยากรนะครับมาผสมกันนะครับซึ่งผู้เล่นต้องใช้ทรัพยากรระดับ Common Uncommon Rare นะครับมาผสมรวมกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคอนกรีตนะครับผู้เล่นต้องใช้หินกับปูนซีเมนต์นะครับมาผสมรวมกันนะครับถึงจะได้รับ nft คอนกรีตมาใช้ในการอัปเกรดอาคารหรือสร้างอาคารได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของเครื่องมือภายในตัวเกมนะครับ อันนี้จะเป็น nft ที่หลังจากใช้งานแล้วนะครับ จะไม่หายไปนะครับ แต่ถ้าหากเป็นในส่วนของทรัพยากรต่างๆนะครับ หลังจากใช้งานแล้วนะครับ ก็จะหายไปนั่นเองนะครับ โดยเครื่องมือนะครับมี สาม อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเตานะครับ processor อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็เคนนี่นะครับ ก็จะเป็น nft นะครับที่เป็นตัวกลางในการผสมทรัพยากรนะครับ เหมือนเตาหลอมรวมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งใช้แล้วก็จะไม่หายไปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรูปได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตานะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ processor นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเคนนั่นเองนะครับ บูปินของตัวเกมนะครับ หรือพิมพ์เขียวนะครับ จะเป็นแบบแปลนที่เอาไว้ใช้สำหรับเป็นต้นแบบในการสร้างอาคารของผู้เล่นนะครับ ซึ่งถ้าหากไม่มีพิมพ์เขียวนะครับ ก็จะไม่สามารถสร้างอาคารได้ โดยทางตัวเกมนะครับ มีพิมพ์เขียวอยู่ สี่ ระดับ คือพิมพ์เขียวขนาดเล็กนะครับ เป็นระดับ common นั่นเองนะครับ พิมพ์เขียวขนาดใหญ่นะครับ เป็นระดับ rare นะครับ ใบอนุญาตการค้าพิเศษนะครับ เป็นระดับ uncommon นะครับ และสุดท้ายนะครับ พิมพ์เขียวระดับพิเศษนะครับ เป็นระดับ special นะครับ ยิ่งหายากมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งสามารถสร้างอาคารที่บรรจุประชากรได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ หรือสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับการก่อสร้าง nft ต่างๆ ภายในตัวเกมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าต้องผสม nft นะครับ หรือการก่อสร้างบางอย่างนะครับ ก็ไม่ต้องผสม nft นะครับ แต่ยิ่งการก่อสร้างอาคารที่ใช้วัตถุดิบหายากมากเท่าไหร่นะครับ ผลตอบแทนก็ยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ภายในตัวเกมมีหลากหลายอาคารให้ผู้เล่นได้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดรวมๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาดูใน Whitepaper ได้นะครับ ว่าใช้วัตถุดิบอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ ในการสร้างอาคารของตัวเกมนั่นเองครับ มีอาคารต่างๆ มากมายเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อาคารที่อยู่อาศัยนะครับ เช่นพวกบ้าน พวกคอนโดอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลองมากดดูได้นะครับ ว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นรูปร่างหน้าตาประมาณไหนนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นพวกอาคารพาณิชย์นะครับ เช่นโรงแรมนะครับ หรือไม่ก็เป็นในส่วนของร้าน coffee หรือร้านกาแฟนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูรูปร่างหน้าตาได้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของศูนย์บริการนะครับ ภายในตัวเกมก็มีศูนย์บริการนะครับ เช่น โรงงานไฟฟ้านะครับ หรือว่าโรงงานประปานั่นเองนะครับ หรือว่าโรงประปานั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เช่นกันนะครับ และภายในตัวเกมนะครับก็จะบอกว่าใช้ทรัพยากรเท่าไหร่นะครับในการ craft หรือการสร้างนั่นเองนะครับ ภายในตัวเกมนี้นะครับยังมีอาคารแบบ limited ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มี whitelist นะครับหรือสิทธิพิเศษแรกๆนะครับมีอยู่ สาม อาคารด้วยกันนะครับ อันแรกเลยนะครับ กระท่อมพื้นเมืองของชาวดีฮูดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Hood Bank นะครับหรือธนาคารแห่งแรกของตัวเกมนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ The Major Plaza นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Limited นะครับมีแค่ผู้เล่นส่วนน้อยนะครับที่จะมีนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะไม่สามารถ craft มาได้นั่นเองนะครับ สำหรับตัวแปรของตัวเกมนี้นะครับค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ มีทั้งประชากร พลังงาน น้ำประปา งานในเมือง การศึกษาและก็การท่องเที่ยวนะครับ ในส่วนของประชากรนะครับ ยิ่งประชากรมีจำนวนมากเท่าไหร่นะครับ ผู้เล่นยิ่งได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่จำนวนประชากรนะครับจะขึ้นอยู่กับการบริการไฟฟ้า และก็การบริการประปานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของพลังงานนะครับ พลังงานไฟฟ้านะครับจะเป็นตัวจำกัดจำนวนประชากรของผู้เล่นนั่นเองนะครับ ผู้เล่นสามารถเพิ่มพลังงานไฟฟ้าได้โดยการอัปเกรดหรือสร้างโรงงานไฟฟ้าเพิ่มนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของโรงประปานะครับ น้ำประปานะครับก็จะเป็นตัวแปรจำกัดจำนวนประชากรของผู้เล่นด้วยนะครับ ผู้เล่นสามารถเพิ่มความจุน้ำประปาได้โดยการอัปเกรดหรือสร้างโรงประปาเพิ่มนั่นเองนะครับสำหรับงานนะครับจำนวนงานภายในตัวเกมนะครับจะเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรของผู้เล่นนะครับ โดยผู้เล่นนะครับสามารถเพิ่มงานต่างๆให้กับประชากรในเมืองได้นะครับ โดยการสร้างอาคารพาณิชย์นะครับ เช่นโรงแรม ร้านกาแฟอะไรเป็นต้นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับคิดว่ายิ่งประชากรทำงานเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งจ่ายผลตอบแทนให้เราได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เหมือนกับการจ่ายภาษีนั่นแหละครับ ก็หลังจากที่ประชากรได้ทำงานเยอะแล้วใช่ไหมครับ ผู้เล่นควรจะสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในเมืองด้วยนะครับ เช่นโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ในส่วนของการศึกษานะครับ เป็นทางเลือกนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นอัปเกรดระดับปริมาณงานจนตันแล้วนั่นเองครับ ก็ให้หันมาสร้างในส่วนของมหาลัยหรือโรงเรียนเพิ่มนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณงานภายในเมืองเพิ่มขึ้นอีกนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนเพิ่มปริมาณประชากรภายในเมืองแบบสุ่มนะครับ เช่นวันหนึ่งนะครับอาจจะมีคน หนึ่งร้อย คนนะครับ อีกวันอาจจะมี หนึ่งพัน คนนั่นเองครับ ประชากรตรงนี้นะครับจะให้ผลตอบแทนที่แตกต่างกันไปนะครับ ตามจำนวนคนที่มาใช้งานหรือคนที่มาเที่ยวนั่นเองนะครับ ซึ่งผลตอบแทนที่เพื่อนๆจะได้รับก็จะแกว่งๆหน่อยนะครับในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับสำหรับกล่องที่ตัวเกมนี้นะครับจะเปิดขายมีหลายระดับเลยนะครับ คือเล็กกลางใหญ่แล้วก็ใหญ่มากนั่นเองครับ ยิ่งกล่องใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งสามารถเปิดได้รับวัสดุหรือทรัพยากรเยอะนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับทางตัวเกมยังไม่มีการเปิดขายกล่องเลยนะครับ แนะนำว่าควรติดตาม community ของตัวเกมเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะทันรอบการขายต้นๆนะครับ หรือใน community นะครับอาจจะมีการจัดกิจกรรมแจก nft ต่างๆนะครับ ยังไงก็เข้าไปติดตามไว้ก่อนก็ดีนะครับ ในส่วนของ roadmap ของตัวเกมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง first floor นะครับ ก็คือเปิดเว็บไซต์ของตัวเกมกับการขายในส่วนของ whitelist เองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางตัวเกมก็กำลังทยอยทำในส่วนอื่นนะครับ ก็ยังไงนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบเกมแนวสร้างบ้านเมืองนะครับ หรือใครต้องการบริหารบ้านเมืองนะครับ เผื่อในอนาคตจะกลายเป็นนายกนะครับ ก็ต้องติดตามข่าวสารสำหรับตัวเกมนี้อย่างใกล้ชิดนะครับใน community นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่กล้าคอมเมนต์นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย